สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ ห้าสิบ หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ สองร้อยสอง เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมต่อกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว เรื่องราวได้ย้อนไปในอดีตเมื่อ สิบ ปีก่อน เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างความเป็นเพื่อนและคู่แข่งของซานาดะและยูกิมุระ ซึ่งการแข่งขันณตอนนี้ทางทีมญี่ปุ่นได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นจากโจมตีมาเป็นรูปแบบป้องกัน แล้วมาวัดกันว่าการป้องกันฝั่งไหนจะแข็งแกร่งกว่ากัน ทำให้การแข่งขันยืดเยื้อเป็นเวลานานมาก เพราะทั้งสองฝ่ายได้ตีโต้กันเรื่อยๆ ซึ่งอาตเบะอดทนไม่ไหว เลยออกมาพูดว่า ฮ่าฮ่า อะไรกันเนี่ย การแข่งขันแบบนี้น่ะ นี่เป็นการแข่งขันที่แบกประเทศไว้บนบ่างั้นเหรอ น่าขำชะมัดเลย เมื่อคริสได้ยินแบบนั้น เลยพูดออกมาว่า น้อย แกนะแก คนที่มาสบประมาทกัปตัน ฉันจะไม่มีวันยอมยกโทษให้อย่างเด็ดขาด แล้วคริสก็ได้นึกถึงเหตุการณ์ที่เขาได้พบกับฟรีดเป็นครั้งแรก ในวันนั้นฟรีดเลยเข้ามาทักคริสว่านายน่ะหรอ คริสฮอปแมน คริสเลยถามกลับไปว่า อ่า คุณคือใครหรอครับ ฟรีดเลยตอบว่า โทษทีโทษที ฉันชื่อจานฟิสเจอรัส เป็นกัปตันทีมออสเตรเลียน่ะ ฉันได้ยินชื่อของนายมานานแล้วล่ะ ถ้าพวกเราจะร่วมมือกัน จะต้องดึงปฏิกิริยาตอบสนองออกมาให้ได้ บวกกับกำลังขาสุดแข็งแกร่งของนาย ทำให้พวกเรานั้นอาจจะสร้างปากกาเหล็กเทคนิคนี้ได้อย่างแน่นอน คริสเลยถามฟรีดไปแบบงงๆว่า แล้วปากกาเหล็กนี่จะทำให้พวกเราเอาชนะการแข่งขันได้หรอครับ ฟรีดได้ยินแบบนั้นเลยหัวเราะออกมา แล้วตอบกลับไปว่า เอาชนะได้สิ ฉันมั่นใจเลยละ จากนั้นตัดมาที่การแข่งขัน ทีมญี่ปุ่นกำลังไล่ต้อนทีมออสเตรเลียอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคริสต้านความแรงของลูกไม่ไหว แร็กเก็ตถึงกับกระเด็นออกมาเลยทีเดียว ยูกิมุระเลยพูดขึ้นว่า รู้สึกว่านายน่ะจะถูกชิงประสาทสัมผัสไปแล้วสินะ ฟรีดได้ยินแบบนั้นเลยหันหน้าไปถามคริสว่า คริส นายเป็นอะไรไปนะ คริสเลยตอบฟรีดกลับไปว่า เหมือนกับว่าตอนนี้มือของผมไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ อินุอิเลยอธิบายไปว่าในช่วงระหว่างความตึงเครียดตลอด สามสิบ นาทีที่ผ่านมา ก็ได้แต่ย้ำคิดอยู่ในหัวตลอดเลยว่า ถ้าเผลอตบลูกไปจะโดนเคาน์เตอร์กลับมาทันที พอพยายามจะโจมตีก็จินตนาการไปว่าการโจมตีนั้นจะถูกโต้กลับมาเลยทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าอาการยิบยังไงล่ะประสาทสัมผัสทั้งห้านั้นความจริงไม่ได้ถูกช่วงชิงไปแต่ความรู้สึกนั้นมันหายไปเท่านั้นเองแหละ จากนั้นซานาดะก็ได้ใช้ท่ามังกรคู่ฟาดฟันโจมตีใส่คริสอย่างต่อเนื่องซึ่งคริสก็รับลูกไม่ได้ทั้งหมดยูกิมุระเลยอมยิ้มแล้วบอกซานาดะระหว่างแข่งว่าเกนิจิโร่นายรู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้ ซานาดะตอบยูกิมุระกลับไปว่าอืมมันช่างเงียบราวกับอยู่ในป่าเลยฉันชอบสถานการณ์แบบนี้จังยูกิมุระเลยบอกซานาดะอีกว่าใช่ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ต่อเทนนิสจากนี้ไปตลอดกาล เสร็จแล้วทีมญี่ปุ่นก็ไล่ตีตื้นทีมออสเตรเลียและพลิกแซงทีมออสเตรเลียไป จนเกมวันบายทีมญี่ปุ่นเอาชนะไปได้เจ็ดต่อห้าเกมโอนิเลยพูดขึ้นว่าเจ้าพวกเด็กมอต้นพวกนี้เอาชนะจนได้ ได้จากเจ้าบ้านมาหนึ่งเกมแล้วสินะ ทั้งๆที่ทีมออสเตรเลียความสามารถก็ด้อยกว่าทีมสวิตแต่ก็ได้เปรียบจากกองเชียร์นี่แหละ ยูกิมุระเลยอมยิ้มแล้วบอกซาดะไปว่าตอนนี้และตอนนั้นในวัยเด็กที่เราลงเล่นคู่ด้วยกันก็เป็นชัยชนะครั้งแรกสินะซาดะ ซาดะเลยตอบยูกิมุระไปว่าอ่าใช่เลยล่ะวันนั้นกับวันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยเนาะยูกิมุระทางฝั่งโนอาได้ยินผลการแข่งขันถึงกับบ่นออกมาว่า เฮ้อน่ารำคาญจริงๆเลยนะการที่ตัวหมากเดินเองโดยพละการแบบนี้น่ะเอ หรือว่าบางทีมีใครบางคนกำลังท้าทายผมอยู่หรือเปล่านะซึ่งโนอาก็คาดเดาได้ถูกต้องเพราะว่าคนที่ท้าทายเขาก็คืออาโตเบะนั่นแหละครับ เจ้าโดเกียเห็นแบบนั้นถึงกับพูดตวาดไปว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าคู่พวกมอต้นญี่ปุ่นนั่นจะทำให้คู่มอปลายอย่างพวกเราพ่ายแพ้ซะได้โถเว้ย ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยว่ะเจ้าพวกเสสวะพวกนี้คราวนี้ถึงตาพวกนายแล้วนะคงจะไม่มีปัญหาแล้วสินะทางฝั่งคู่แข่งทีมญี่ปุ่นคู่ต่อไปนามว่ามิลกี้มิลแลนด์มอต้นปีสองคู่กับแม็กซ์แม็กเกรเทอร์มอต้นปีสามโดยมิลกี้ได้รับปากโดเกียไปว่าโอเคโอเค พวกเราจะไม่เคลื่อนไหวนอกคำสั่งของโนอาคุงอยู่แล้วล่ะนะส่วนทางฝั่งทีมญี่ปุ่นเหมือนจะส่งนีโอคู่กับฟูจิลงมาเจอกัน อาโตเบะเลยบอกฟูจิและนีโอไปว่าการแข่งขันต่อไปของพวกนาย จงแพ้ซะเถอะนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่งงมากที่อาโตเบะพูดแบบนั้น บุนตะเห็นสองคนนั้นทางจอทีวีเลยพูดขึ้นว่า ต่อไปก็เป็นตาของสองคนนั้นสินะ จะเป็นไรไหมนะสองคนนั้นน่ะ ในการแข่งขันทั่วประเทศนีโอกับฟูจิน่ะ ก็เพิ่งเคยเจอกันแล้วนี่นา ซึ่งเจ้านีโอก็ได้ใช้ภาพดวงตาของคนอื่นในการแข่งขันซะด้วย เฮ้ย จะเข้าคู่กันได้ไหมเนี่ย แล้วผู้บรรยายในสนามได้ประกาศว่า จากนี้ไปการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มบล็อก บี คู่มือหนึ่งระหว่างทีมญี่ปุ่นกับทีมออสเตรเลียจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดเกียที่ยืนอยู่บนอัฒจันทร์เลยคิดอยู่ในใจว่าไหนแสดงให้ดูหน่อยสิ เราคนที่โนอาเลือกมา big serve ที่มีความเร็วนั่นงัดออกมาแสดงให้ดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ ทางฝั่งทีมออสเตรเลียได้เสิร์ฟก่อน มิวกี้ก็ได้บอกนีโอกับฟูจิว่า เอ ขอสักสิบนาทีก็แล้วกันนะ พวก you ไม่มีทางรับเทริออนเสิร์ฟได้หรอก แล้วมิวกี้ก็ได้เสิร์ฟลูกออกไป ลูกก็ได้พุ่งผ่านหน้าฟูจิลงคอร์ตอย่างรวดเร็ว คิมิจิมะเห็นลูกเสิร์ฟนั่นเลยวิเคราะห์ออกมาว่า โอ้โห เร็วแฮะ ความเร็วอันดับต้นๆของมอต้นเลยนะเนี่ย อิลิเอะเลยพูดเสริมไปว่า ออสเตรเลียน่ะขึ้นชื่อเรื่องคนที่ใช้ big serve เป็นอย่างมาก แค่มอต้นสามารถเสิร์ฟด้วยความเร็วสูง พอๆกับมักเสิร์ฟของโอจิเลยล่ะนะ แต่โมริก็หันหน้ามาคุยกับซึกิว่า อืม แต่ยังไงก็ตาม มักเสิร์ฟของคุณซึกิต้องเร็วกว่าอยู่แล้วละ เบียโดอินเลยพูดไปว่าคราวนี้น่ะ คงไม่ยืดเยื้อแบบครั้งที่แล้วหรอก เป็น double ระหว่างทีมบุกคงจะจบกันในรวดเดียวสินะ แล้วการแข่งขันคู่นี้จะจบเร็วอย่างที่เบียโดอินบอกหรือไม่ ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปรินซ์ออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ ห้าสิบ หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ สองร้อยสอง ก็แอดจะพยายามทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่ได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะเบียโรอินปะทะวอล์ก อี พี สอง กันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ายูกิมุระปะทะฟูจิแอดว่าใครมีสิทธิ์ชนะมากกว่ากันครับผม อ๋อ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงเลยเนาะจากความคิดส่วนตัวนะครับที่แอดว่าน่าจะเป็นยูกิมุระนะครับเพราะว่ายูกิมุระนั้นถึงแม้ว่าถ้าไม่ตายจะไม่มีนะครับหรือว่าไม่มีเลยนะครับแต่ว่าความสามารถของยูกิมุระคือสามารถทำลายประสาทสัมผัสทั้งห้าของคู่แข่งได้นะครับถึงแม้ว่าจะไปใช้ท่านี้นะครับตัวยูกิมุระนั้นก็มีการอ่านลูกได้เฉียบคมอย่างเช่นถ้าไม่ตายต่างๆเนี้ยก็ไม่สามารถเอายูกิมุระอยู่ได้เลยนะครับอย่างเช่นฟูจินะครับถึงแม้ว่าจะมีท่าไม่ตายอย่างเคาน์เตอร์ triple counter มากมายนะครับแต่ยูกิมุระก็แอดว่าน่าจะอ่านท่าไม่ตายของฟูจิได้อย่างแน่นอนเลยนะครับก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมถ้าใครมีข้อแตกต่างไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าแอดคิดว่าใครจะได้ลงรอบชิงบ้างครับอ๋อรอบชิงที่เจอกับทีมสเปนใช่ไหมครับก็รอบชิงน่าจะมีเลียวมะแน่นอนครับโอ้โหถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแล้วตามมาด้วยน่าจะเป็นเบียโดอินนะครับเพราะเบียโดอินก็เพิ่งลงไปแค่แมตช์เดียวเองครับน่าจะมีแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สองด้วยนะครับส่วนโอนี้แอดคิดว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงไหมแต่ถ้าเป็นความคิดส่วนตัวแอดคิดว่าไม่น่าลงนะครับน่าจะเป็นโทคุงาวะนะครับที่มีโอกาสได้ลงครับเพราะว่าโทคุงาวะก็ได้ลงแค่แมตช์เดียวเองนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งตัวละครหนึ่งที่เหมือนติดตัวแทนญี่ปุ่นมา <laughs> ยังไม่ได้ลงเลยนะครับคือเป็นบุนตะนะครับบุนตะนี่ยังไม่ได้ลงเลยครับแม้แต่แมตช์เดียวนะครับแอดคิดว่าก็ถึงเวลาที่บุนตะน่าจะได้ลงแล้วนะครับก็นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ถ้าเนื้อเรื่องมีการปรับเปลี่ยนไงก็ต้องว่าไปตามนั้นอีกทีนะครับผมอ่าต่อมาละครับเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่าคู่เลียวกะกับราฟสนุกกว่าคู่เบียร์อินกับบล็อกใช่ไหมแอดอ๋อถ้าเปรียบเทียบระหว่างการแข่งขันระหว่างสองคู่นี้ใช่ไหมครับแอดคิดว่าคู่เลียวกะกับราฟน่าจะน้อยไปหน่อยนะครับคือตอนที่ เขียนในมังงะนะครับมีแค่สองตอนเท่านั้นเองนะครับคือว่ามันน้อยเกินไปนะครับก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ครับว่าสองคู่นี้มันมันหรือไม่มันนะครับแต่แอดคิดว่าคู่ของเลียวกะกับลาฟก็น่าสนใจนะครับ แต่แต่ก็ตามเนื้อเรื่องนะครับว่ามันจบเร็วเกินไปหน่อยครับส่วนคู่ของเบียร์อินกับวอลก็เห็นกันอยู่นะครับว่าตอนนี้นะครับวอลก็ไล่ถล่มเบียร์อินอย่างเดียวนะครับแต่คิดว่าตอนที่สามนะครับ อี พี สามแอดคิดว่าน่าจะมีเบียร์อินได้ใช้ท่าไม้ตายอะไรแบบใหม่อีกครั้งแน่นอนนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าสงสัยนัดชิงเบียร์อินเจอกับเลียวกะแน่ใช่ไหมครับอ๋อถ้าเป็นนัดชิงนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าเลียวกะจะเจอกับใครกันแน่นะครับระหว่างเรียวมะกับเบียโดอินนะครับก็สองจิตสองใจนะครับก็คือสองคนนี้นั่นเองนะครับแต่แอดคิดว่านะครับตามเนื้อเรื่องนะครับเหมือนจะปูทางให้เราแบบไขว้เขวว่าเฮ้ยเลียวกะต้องเจอกับเลียวมะแน่ๆนะครับแต่แอดคิดว่า เบโรอินก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ่าต่อมานะครับ ขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าทีมญี่ปุ่นแข่งกับทีมออสเตรเลียถึงตอนไหนแล้วครับอ๋ออย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ครับถึงคู่ที่สองนะครับ คือเป็นฟูจินะครับ คู่กับนีโออ่าหรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็จะเป็นคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นโดเกียนะครับ เจอกับคินทาโร่นั่นเองนะครับ ก็แมตช์ออสเตรเลียก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็จะพักหยุดไปพักหนึ่งนะครับ การแข่งขันนะครับ แล้วก็จะโฟกัสไปที่เรียวมะแล้วนะครับ ก็เรียวมะก็จะออกจากเนี่ยครับ หลังจากบทนี้เลยครับ ทีมออสเตรเลียนิดเดียวครับ แต่ก็ออกมาผ่านๆตานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ